ลำดับถัดมาเราจะมาเรียนในเรื่องของการใส่ปุ่มนะคะ แล้วก็การใส่ลิงก์บนหน้าเว็บของหน้าเว็บแรกนะคะของเรา ให้เข้ามาที่ตำแหน่งเดิมเลยค่ะ ก็คือเข้ามาที่ หน้านะคะ แล้วก็ไปเลือกไปเลือกตรงหน้าแรก กดแก้ไขค่ะ หลังจากนั้นเลื่อนลงมานิดนึงนะคะ จะเห็นตรงที่เป็นปุ่มสีเขียวๆเนาะที่เขียนว่าสมัครสมาชิกเพียง สองร้อย บาท อันนี้ข้อความบนปุ่มสามารถกดแก้ไขได้นะคะ อย่างเช่น กิ๊กขอแก้เป็นสมัครสมาชิก หลังจากนั้นเราสามารถเพิ่มลิงก์ลงไปได้ค่ะ โดยการที่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้ลิงก์นี้วิ่งไปที่ Facebook ของเรานะคะ สามารถไปก๊อป Facebook ส่วนตัวของเราได้เลยนะคะ ให้เราเข้าไปที่เพจของเราได้เลยค่ะ ก๊อปลิงก์จาก ยู อาร์ แอล ด้านบนนี้ได้เลยนะคะ แล้วเอามาวางไว้ตรงที่เขียนว่าวาง ยู อาร์ แอล หรือพิมพ์ที่เพื่อค้นหานะคะ กดวางได้เลย เสร็จแล้วกดตรงคำว่านำไปใช้ตรงนี้ค่ะ ให้ลิงก์ไปขึ้นเป็นสีฟ้านะคะ จึงจะสามารถใช้งานได้นะคะ หรือในกรณีที่เราอยากเพิ่มปุ่มใหม่นะคะ สามารถกดบวก ตรงนี้ได้เลย และพิมพ์คำว่าปุ่มค่ะ เลือกปุ่มขึ้นมาได้เลยค่ะ สามารถพิมพ์ข้อความของปุ่มได้ค่ะ เช่น คลิกเลย หลังจากนั้นให้กดที่เป็นลูกโซ่นะคะ ที่เขียนว่าลิงก์นะคะ แล้วก็ใส่ลิงก์ที่เราต้องการให้ปุ่มนั้นคลิกไปได้เลยค่ะ เช่นอาจจะเป็นลิงก์แอดไลน์ก็ได้ค่ะ มาคลิกยกตัวอย่างนะคะ ให้เข้าไปเอาลิงก์แอดไลน์ของเรา ถ้าเป็น Line โอ เอ ให้เข้ามาที่ Line โอ เอ ได้เลยนะคะ หรือถ้าเป็น Line ส่วนตัวสามารถใช้ลิงก์ Line ส่วนตัววางได้เลยค่ะลิงก์แอดไลน์กดส่งค่ะ เพื่อให้ลิงก์ขึ้นเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินนะคะ จึงจะสามารถใช้ได้นะคะ ตรงนี้ที่ปุ่มสามารถคลิกเปลี่ยนสีด้านขวาได้นะคะ เปลี่ยนสีข้อความแล้วก็เปลี่ยนสีของปุ่มได้คลิกลองเปลี่ยนสีให้ดูนะคะอันนี้เป็นตัวหนังสือสีเขียว ปุ่มเป็นสี เทา อ่า หรือปุ่มเป็นสีเข้มก็ได้ค่ะ หากไม่ต้องการนะคะ สามารถกด สาม จุดตรงนี้ แล้วก็ลบบล็อกออกได้เลยค่ะ ด้านล่างนี้เหมือนกันนะคะ ตรงคำว่าสมัครสมาชิกฟรี สามารถแก้ไขได้ ก็คือพิมพ์คำใหม่เข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็ เอาลิงก์ Affiliate ของเรามาใส่ตรงนี้ก็ได้ค่ะ